สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครราชสีมาได้ดำเนินงานโครงการหมู่บ้านสารสนเทศต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับจังหวัดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยคัดเลือกจากหมู่บ้านสารสนเทศต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอชื่อบ้านปราสาทใต้หมู่ที่เจ็ดตำบลธารปราสาทอำเภอโนนสูงซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีความโดดเด่นด้านการท่องเที่ยวเชิงอารยธรรมโบราณและยังได้รับงบประมาณสนับสนุนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวนอกจากนี้บ้านปราสาทใต้ยังมีความพร้อมในการเป็นหมู่บ้านสารสนเทศต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตในด้านต่างๆดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการมีอาคารสถานที่ที่เหมาะสมในการดำเนินงานให้ความรู้ประชุมชี้แจงเผยแพร่งานสารสนเทศการพัฒนาคุณภาพชีวิตมีความพร้อมในด้านอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และสัญญาณอินเทอร์เน็ตเพื่อให้บริการแก่ชุมชนและนักท่องเที่ยวมีการบริหารจัดการโดยคณะกรรมการบริหารหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวเป็นแกนนำในการขับเคลื่อนงานสารสนเทศมีนายเทียมละอองกลางผู้ใหญ่บ้านเป็นประธานกรรมการบริหารมีนายกสินนวลโคกสูงพัฒนาการจังหวัดนครราชสีมานางเต็มเดือนคงศาสตร์หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศนางจิตราเจษฎาจินพัฒนาการอำเภอโนนสูงและนายคมสันเนนชูพัฒนากรประจำตำบลเป็นที่ปรึกษา สอง ด้านกิจกรรมและการดำเนินงานขับเคลื่อนงานหมู่บ้านสารสนเทศต้นแบบสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอและสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครราชสีมาได้ประชุมชี้แจงให้ความรู้สร้างความเข้าใจแก่คณะกรรมการซึ่งเป็นแกนนำในการขับเคลื่อนให้เข้าใจถึงแนวทางการดำเนินงานและประโยชน์ที่จะได้รับเมื่อได้ข้อตกลงร่วมกันแล้วได้ประชุมชี้แจงชาวบ้านเพื่อทำความเข้าใจและเห็นประโยชน์จากการใช้ข้อมูลสารสนเทศเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสนับสนุนด้านการท่องเที่ยว เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้จัดเวทีวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อคัดเลือกการทำข้อมูลสารสนเทศโดยใช้โปรแกรม Community Information Radar Analysis ได้แก่ข้อมูลสารสนเทศด้านการพัฒนาอาชีพและด้านการบริหารจัดการชุมชน สาม ด้านการมีส่วนร่วมชาวบ้านได้เข้าร่วมการคัดเลือกกิจกรรมที่ได้นำเสนอในเวทีประชาคมกิจกรรมการพัฒนาอาชีพกิจกรรมการปรับปรุงภูมิทัศน์และกิจกรรมจัดทำข้อมูลสารสนเทศออนไลน์ สี่ ด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เพื่อให้บริการข้อมูลสารสนเทศแก่ประชาชนและผู้ให้บริการได้จัดทำป้ายข้อมูลด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตและมีข้อมูลให้บริการทางอินเทอร์เน็ตจัดไว้ที่ศูนย์ข้อมูลสารสนเทศของหมู่บ้านรวมทั้งการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของหมู่บ้านเช่นทาง เฟซบุ๊ก เว็บไซต์สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเว็บไซต์สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ นอกจากนี้ยังเพิ่มช่องทางการติดต่อสื่อสารทางไลน์คือกลุ่มรักบ้านปราสาทและนำ คิว อาร์ Code ติดไว้บริเวณจุดท่องเที่ยวที่สำคัญเพื่อให้ข้อมูลแก่นักท่องเที่ยวได้ทราบรายละเอียดของสถานที่นั้น ห้า ด้านการนำไปใช้ประโยชน์และการให้บริการ การนำข้อมูลสารสนเทศไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตได้แก่กิจกรรมพัฒนาอาชีพและการท่องเที่ยวเป็นกิจกรรมสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้และการออมเช่นการส่งเสริมการทำน้ำพริกการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากกกการพัฒนาหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวทำให้มีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน คนและในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย คนตามสถิติข้อมูลนักท่องเที่ยวเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และคาดว่าเมื่อถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะมีนักท่องเที่ยวถึง สองหมื่นสองพัน คนทำให้มีรายได้จากการท่องเที่ยวได้แก่การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนการจัดกิจกรรมท่องเที่ยวและบ้านพักโฮมสเตย์เป็นเงิน สามล้านบาทต่อปี การส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากข้อมูลสารสนเทศเมื่อได้มีการวิเคราะห์ข้อมูลจปท.ข้อมูลกชชสองคและข้อมูลอื่นๆของหมู่บ้านนำไปสู่การคัดเลือกข้อมูลสารสนเทศที่ต้องการแล้วยังได้มีการปรับแผนชุมชนกำหนดวิสัยทัศน์ของหมู่บ้านมุ่งสู่การเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนและจัดทำโครงการประเภททำเอง สิบสอง โครงการโครงการทำร่วม หก โครงการและโครงการทำให้ สี่ โครงการโดยการสร้างรูปแบบการบริหารจัดการโครงการหลายๆด้านเช่นเวทีประชาคมหมู่บ้านสื่ออินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ เฟซบุ๊ก ไลน์ ในการสื่อสารการบริการและการใช้ประโยชน์เช่นการโพสต์ภาพผลิตภัณฑ์ชุมชนทำให้มีการสั่งซื้อและมียอดจำหน่ายเพิ่มขึ้น หก จุดเด่นของการให้บริการสารสนเทศ หนึ่ง การใช้ คิว อาร์ Code เพื่อให้ข้อมูลแก่นักท่องเที่ยว ทำให้นักท่องเที่ยวทราบข้อมูลรายละเอียดของจุดท่องเที่ยวในชุมชน สอง การให้บริการข้อมูลแก่คนในชุมชน โดยติดป้ายข้อมูลไว้ที่ศูนย์บริการหมู่บ้านสารสนเทศ และการให้บริการข้อมูลคุณภาพชีวิตออนไลน์ ทั้งในบริเวณศูนย์ และบุคคลภายนอก สามารถค้นหาได้ทางเว็บไซต์ สาม การสร้างรายได้เพิ่มจากการเผยแพร่ทางโซเชียลมีเดีย เช่น เฟซบุ๊ก ไลน์ ทำให้มีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น และมีรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นด้วย สี่ การปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจเพิ่มขึ้น ทำให้นักท่องเที่ยวถ่ายภาพ และโพสต์ขึ้นในโซเชียลมีเดียต่างๆ เป็นการเผยแพร่แบบปากต่อปากทางโซเชียลมีเดียอีกด้วย